สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวกระเป๋าที่ทุกคนรอคอยนะคะ ตอนนี้ที่เราดูนะคะยังไม่ได้มีใครรีวิวรุ่นนี้ไปก็เลยสั่ง pre มาได้ก็เลยอยากจะมารีวิวให้ทุกคนฟังนะคะ ขอเกริ่นก่อนว่าคือกิฟเนี่ยไปเดินไอคอนสยามนะคะ แล้วก่อนหน้านี้ก็คือเห็นแล้วมันแบบ viral ใน TikTok มากๆ แล้วก็คือสนใจมาก พอเราไปเดินในไอคอนสยามเนี่ยเราก็ไปลองสะพายนู่นนี่นั่น แต่ว่า สีที่อยากได้ก็จะเป็นสีครีมนะคะ ซึ่งสีครีมเนี่ยมันจะมีแค่ไซส์ใหญ่นะคะที่ไอคอน เราก็เลยลองใบเล็กที่เป็นสีเขียวอ่อนกับสีม่วง ซึ่งมันก็น่ารักมากๆ แต่ส่วนตัวกิฟเองอะยังไม่มีกระเป๋าที่เป็นสีอ่อนแบบนี้ จะมีแบบสีดำหรือว่าสีฟ้าประมาณนี้สีน้ำตาล รอบนี้ก็เลยหาร้าน pre แล้วก็มาจนได้นะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าร้าน pre ชื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวแปะไว้ด้านล่างนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเพิ่งแกะป้ายออกมาก็คือตรงป้ายเนี่ยจะเขียนราคาไว้ว่า 395 ดอลนะคะ ซึ่งน่าจะประมาณ 9,000 หรือหมื่นต้นๆนะคะ 12,000 อะไรประมาณนี้ แต่ว่าที่ pre มาได้ราคาประมาณ 15,000 นะคะ ซึ่งในช็อปประมาณ 19,000 นะคะ นี่เลยแต่ละนั้น อยากให้ทุกคนเห็นความน่ารักของน้อง คือมันน่ารักมาก นี่นะคะไซส์ถ้าเปรียบเทียบ cute แบบ เสียงหวอ นี่นะคะน่ารักสุดๆ เดี๋ยวกิฟจะเอามาเปรียบเทียบกับน้องสเตลล่าให้ดูกัน อันนี้นะคะก็จะเป็นสเตลล่าสีดำนะคะไซส์ tiny นะคะไซส์เล็กสุด อันนี้จะ compare size ให้ดูนะคะ กับน้องTabby ไซส์18 นะคะ อันนี้ Coach Tabby นี่เราจะเปิดให้ดูด้านในคืออะไหล่อะค่ะ มันจะเป็นอะไหล่ทองแบบนี้ อุ้ยลืมตัดตรงนี้ออกแง่ง นี่อ่ะส่วนด้านในนะคะ ตรงเนี้ยมันจะแบบ มันจะพอของมามันดูดำๆนิดนึงอะแต่ไม่เป็นไรน่ารักอยู่ดีอะอันนี้มาเปิดพร้อมกัน ตรงนี้ก็มีสติกเกอร์ ส่วนนี้นะคะเขาก็จะมีสายยาวมาให้ด้วยก็คือสามารถสะพาย cross body ได้เลย อ่ะเอาของออกก่อน นี่อันนี้ด้านใน เดี๋ยวลองใส่ของให้ทุกคนดูนะคะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองใส่ของคร่าวๆที่ในชีวิตประจำวันนะคะ ใส่พร้อมๆกันเลย อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าตังค์นะคะ เรามาลองดูว่าใส่ได้ไหม โอเค นี่นะคะลองช่องหลังดีกว่า นี่คือไซส์กระเป๋าตังค์กับน้องกระเป๋า Coach Tabby นะคะ อันนี้เป็น Chanel แบบไซส์จิ๋วนะคะ แล้วก็กระจก ไว้ด้านหน้า ของบางๆจะไว้ด้านหน้า กระดาษซับหน้ามันนะคะ ถุงผ้าจิ๋ว เริ่มจะแน่นละ ลิปนะคะ ลิปไว้ด้านหน้า ลิปสติก เริ่มจะไม่ไหวแล้วทุกคน แล้วก็กุญแจรถนะคะ กุญแจรถก็อาจจะแน่นๆหน่อย โอเค อันนี้คือทั้งหมดที่เราใส่ตอนนี้นะคะ ตามที่ให้ดู ถ้าเราปิด โอเค เกมนะคะ น้องปิดไม่ลงนะคะ เพราะว่าเล็กเกินไป เราก็ต้อง เอาออกอะ ไหนลองเอาลิปสติกออกแล้วก็ลองปิด โอเค ถ้าเราเอาลิปออกอะลิปมันหนานิดนึงเราก็จะได้ แต่ว่า มันก็จะทรมานนิดนึงนะคะ มันจะแน่นแบบนี้เลย น้องก็จะอวบอวบอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะตึงๆ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าความเหมาะสมคือ เราต้องเอาอะไรออกดีกุญแจรถ แล้วก็ ถ้าใส่อย่างนี้ ถ้าใส่อย่างนี้โอเค ก็คือในนี้ตอนนี้นะคะ มีแค่กระเป๋าตังค์กระดาษซับหน้ามัน แล้วก็กระจกนะคะ ก็คือจริงๆน้องใส่ได้ไม่เยอะเพราะว่ามันจะปิดไม่ลงนะคะ มันไม่สามารถขยายได้ใหญ่ๆแบบอันเนี้ย อันนี้คือจุแบบไม่รู้จะจุยังไง เราใส่ทั้งกระเป๋าตังค์ power bank กุญแจรถ ใส่ทุกอย่าง คือมันแบบมันขยายตามนี้เลย หรือถ้ามันไม่ปิดมันก็ไม่น่าเกลียดอะแต่อันนี้ถ้าไม่ปิดมันจะไม่ค่อยจะน่ารักสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อันนี้กิ๊บใส่สายยาวให้ดูนะคะ แต่อันนี้จะเป็นสายค่อนข้างยาวอะ ให้ดูกันเป็นแบบนี้ อันนี้คือสายยาวแต่ถ้าปรับมันก็จะน่ารักกว่านี้หน่อย ด้านข้างนะคะ นี่ คือน้องน่ารักมากเอาจริง แต่เราว่าสำหรับคนที่แบบบ้าหอบฟางไม่ควรมากๆ เพราะมันหนังมันจะตึง แล้วก็มันจะดูไม่งามสักเท่าไหร่ ต่อนะคะ ตัวนี้มันสวยมากเลยอะ สีน้ำตาลด้านในเนี้ย เราคิดว่าปกติคือเราไม่ได้ชอบกระเป๋าโค้ชเพราะส่วนตัวคิดว่ามันแก่ แต่ว่ารุ่นนี้คือ เตะตามาก เราคิดว่ายังไงเราก็ต้องมีรุ่นนี้ แค่ไปลองที่ไอคอนแล้วคือกลับมาบ้านก็คือตามล่าหาร้านพรีทันทีเลย สรุปนะคะว่าควรค่าหรือไม่ควรค่านะคะสำหรับกิฟเองนะคะ ตัวกิฟเองก็คือจะตอบว่าควรค่าเพราะว่า มันคงไม่มีแล้วที่โค้ชจะทำอะไรได้น่ารักขนาดนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบเตะตาที่สุดแล้ว แต่สำหรับใครที่ใส่ของเยอะ แบบว่าของเยอะมากเลยนู่นนี่นั่นแบบไม่สามารถเอาของออกได้แบบกิฟก็คือแบบโอเคไม่เอาอันนี้ก็ได้เอาอันนี้ก็ได้ ถ้าใครของเยอะอะไม่ควรค่าเลย อาจจะแบบถ้าชอบรุ่นนี้จริงๆ เพราะหนังมันนิ่มมาก ก็สามารถไปซื้อรุ่นนี้แต่ว่าเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แต่ใครที่แบบบ้าของจิ๋วๆจุกจิกจุกจิกแบบเรา คุณต้องมีค่ะ จริงๆ มันน่ารักมาก ดูหนังสิ โอ้ นุ่มนิ่ม ความจุนะคะ เต็ม 10 นะคะ เราให้ 3 เต็ม 10 ค่ะ ส่วนความน่ารัก 10 เต็ม 10 นะคะ หนังนะคะให้ 8 เต็ม 10 เพราะมันนุ่มนิ่มแต่ว่าอาจจะดูแลยากนิดนึง ซึ่งเป็นสีครีมอะดูแลยากมากๆ ต้องระวังด้วยตอนเราใช้แบบใส่กางเกงสีหรือกางเกงยีนอาจจะดูดสีได้ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้มารีวิวของอีกเพราะมีของรีวิวเยอะมาก แต่ว่าไม่ได้ว่างทุกวัน แต่อันเนี้ยทุกคน request มาเยอะมากกิฟก็เลยอยากเอามาให้ทุกคนดูนะคะ แต่ถ้าได้ไปลองใช้จริงๆแล้วจะมารีวิวเพิ่มเติมให้อีกรอบนะคะ ฝากติดตาม IG copper.bkk ด้วยนะคะ หรือ IG กิฟเองกิฟ LLT นะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวหาคอนเทนต์มาทำต่อ